ใครจะคิดไงกับเราช่างแม่ง ถ้าเราไม่ได้เบียดเบียนใครนะ ถ้าเราไม่ได้ไปขโมยของใคร ถ้าเราไม่ทุจริตใคร ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย ช่างแม่ง ผมหลาย ๆ คนอาจจะอยากประสบความสำเร็จ ซึ่งแน่นอนครับทุกคนแม่งก็อยากประสบความสำเร็จทั้งนั้นแหละนะครับ แต่ว่ามันมีช่องว่างน้อยนะครับ อยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องแข่งขัน ถ้าใครไม่อยากแข่งขันก็ไม่เป็นไร ไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอก คุณไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ คุณก็ไม่ได้เป็นคนที่แย่ครับ คุณเป็นคนที่แค่อยู่กับตัวเอง คุณก็มีความสุข ไม่ต้องมาสนใจใครนะ
เออ
สนใจแค่ตัวเองพอ ไม่สนใจคำดูถูกจากคนอื่นด้วยสำคัญที่สุด สนใจแค่ตัวเองพอแล้ว
ได้
คนอื่นช่างแม่ง จริง ช่างแม่งเถอะ ใครจะคิดไงกับเราช่างแม่ง
ไป ให้รอบนึงให้รอบนึงค่ะ
ถ้าเราไม่ได้เบียดเบียนใครนะ ถ้าเราไม่ได้ไปขโมยของใคร ถ้าเราไม่ทุจริตใคร ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย ช่างแม่ง ผมช่างแม่งตลอดเลย ผมไม่สนใจด้วย
นึกว่าจะรอบลงรถ
ผมแค่ทำงานของผมไป ทำงานเสร็จจบจบจบนอน จบตื่นมาทำงานจบใครจะมองยังไง
ขอบคุณสำหรับทุเรียนนะครับขอบคุณครับ
มันไม่เกี่ยวกับเราเว้ย ใครจะมองยังไงมันไม่เกี่ยวกับเราจริงๆนะ มันคือปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของผมนะถูกต้องไหมคือผมทำไปแล้วคุณไม่ชอบผมมันไม่ใช่ปัญหาของผมนะ
อย่าเปิดเดี๋ยวนั้นแหละกุญแจแบตเบิดดิ
มันเป็นปัญหาของคุณ ผมเองก็เฉยๆผมก็ทำต่อไป
รถมาอยู่
ซึ่งถ้าเรามีคนชอบมากกว่ามีคนเกลียด เราโอเค ชอบ100คน เกลียด2คนก็รับได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ถ้า